สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่ผมใส่ที่ดักปลาไว้แล้ว เป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่ แดดออกนะครับ มือใหม่เนาะ วันนี้สิพาไป เบิ้งเลยครับพี่น้อง พยายาม ที่ดักปลานะครับ ใส่ลอบดักปลาไว้นะครับ พี่น้องไป พากันไป ได้บ่นอครับพี่น้อง ว่าปลามันแล่นหลายหลายครับพี่น้อง ไปเบิ้งพอได้จัก พอได้ไป ปนบ่อครับ แต่เมื่อวานมันแล่นดีครับ มันแดดออกครับมื้อนี้อากาศเย็นนะมื้อนี้ เริ่มหนาวแล้ว ครับพี่นี่ ไปไปเลยพี่น้อง โอ้แถวนี้เขาเกี่ยวแล้วพี่น้อง เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว ทางฝั่งนี้ สงสัยเกี่ยวเมื่อวานก็เมื่อคืนแล้วนี่ครับ ไปเบิ่งเบิ่งครับ เขาเกี่ยวแล้วเขาแถวนี้ ยังได้ทั้งผีเด้อว่าท่านได้เกี่ยวเป็นข้าวเหนียว นี่เขาเพื่อนบ้านครับทางนี้ ไป ช่วงเช้านี่โอ้ยจะแม่นมันอากาศมันดีครับ อากาศดีช่วงเช้านี่อากาศดีมากเลยพี่น้อง แดดอ่อนๆมื้อนี้มาแต่เช้า มาแต่เช้าๆนะครับ แค่นี้เข้า สุกหมดแล้วครับ แค่นี้ก็บ่โดนนะครับ อีกสองสามมื้อนี่หมดเลยครับเขาเขาเริ่มเกี่ยวแล้วล่ะครับ ฝนก็เซาตกแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้ว ครับมาฮอดแล้วครับอยู่แถวนี้ละครับนี่ นี่ละมองผมสิใส่นี่ละ ที่ผมใส่เมื่อวานครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นะครับ